สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องใหญ่ในวงการคริปโตมาคุยกันครับ เป็นเรื่องที่หลายคนกำลังจับตามองเลย ว่าทำไมจู่ๆเหล่ามือเก๋าหรือคนที่เขาถือบิตคอยน์กันมานานแสนนาน ถึงพร้อมใจกันเทขายเหรียญออกมา มันเป็นสัญญาณของอะไรกันแน่ แล้วมันจะส่งผลกระทบกับตลาดหลังจากนี้ยังไงบ้าง เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
เรื่องมันก็ปะทุขึ้นมาเลยครับ เมื่อมีรายงานด่วนจาก Arkham ว่า OwenGunden ซึ่งเป็นหนึ่งในวาฬระดับตำนานของวงการ ได้เทขายบิตคอยน์ที่เขาถืออยู่ทั้งหมด เกลี้ยงพอร์ตไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วพอเราพูดว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือเงินเท่าไหร่รู้ไหมครับ 1,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ตัวเลขระดับนี้เนี่ย ไม่ว่าใครก็ต้องหันมาดูครับ มันใหญ่พอที่จะสั่นคลอนตลาดได้เลย
เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ประเด็นแรกกันเลย วาฬทิ้งเรือ เราจะไปดูกันว่าเรื่องราวของ OwenGunden คนที่เป็นจุดเริ่มต้นของความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้ มันเป็นมายังไงกันแน่ แล้ว OwenGunden คือใคร ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นระดับ OG ตัวจริงเสียงจริงเลยนะฮะ เป็นวาฬบิตคอยน์มาตั้งแต่ปี 2011 นู่นเลย และก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ถูกจัดอันดับให้รวยเป็นอันดับ 8 ของโลกคริปโตเลยทีเดียว เขาสร้างตัวมาจากการทำ Arbitrage ในยุคแรก ๆ สมัยเว็บเทรดในตำนานอย่าง Mt.Gox และที่สำคัญที่สุดคือ เขาถือเหรียญมาเป็น 10 ปีครับ 10 ปีก่อนที่เขาจะตัดสินใจขายทั้งหมด แล้วการขายครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่การตัดสินใจแบบชั่ววูบนะครับ ถ้าเราไปดูข้อมูล On-chain จะเห็นเลยว่าเขาเริ่มทยอยปล่อยของมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมแล้ว ค่อยๆ ขาย 11,000 BTC ของเขาออกมา จนกระทั่งวันที่ 20 พฤศจิกายน เขาก็โอนก้อนสุดท้ายอีกเกือบ 2,500 BTC เข้าไปที่เว็บเทรด Kraken เพื่อปิดจ็อบขายเกลี้ยงพอร์ตแบบสมบูรณ์ แต่ประเด็นที่มันน่าสนใจและอาจจะน่ากังวลกว่านั้นก็คือ เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่คนคนเดียวครับ เรื่องของกุนเดเลนเนี่ยมันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง ของเทรนด์ที่ใหญ่กว่านั้นมาก ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้
ก่อนจะไปกันต่อเรามาทำความเข้าใจคำนี้กันนิดหนึ่งคำว่า BitcoinVeteran หรือมือเก่า Bitcoin เนี่ยมันหมายถึงใคร ก็คือพวกที่ถือเหรียญมานานๆครับ ส่วนใหญ่ก็ 2-3 ปีขึ้นไป หรือบางคนนี่คือซื้อมาตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลย ดังนั้นทุกการขยับตัวของคนกลุ่มนี้ ตลาดจะจับตาดูมันพิเศษเลยครับ เพราะมันเหมือนเป็นตัวชี้วัดความเชื่อมั่นของคนที่เก๋าเกมที่สุดในตลาด ทีนี้มาดูตัวเลขที่ทำให้หลายคนต้องอ้าปากค้างกันดีกว่าครับ รู้ไหมครับว่าในช่วงเวลาสั้นๆ ที่ผ่านมา เหล่า veteran กลุ่มนี้เทขายบิตคอยน์ออกมาเท่าไหร่ 4 แสนเหรียญครับ 4 แสน BTC
แล้ว 400,000 BTC ที่ว่าเนี่ย ถ้าตีเป็นเงินดอลลาร์ มันคือเงินประมาณ 45,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห เงินจำนวนขนาดนี้ แน่นอนว่ามันสั่นสะเทือนตลาดได้สบายๆเลยครับ และที่มันน่ากังวลขึ้นมาเป็นอีก step หนึ่งก็คือ ข้อมูล On-chain มันฟ้องอีกอย่างครับว่าจำนวนกระเป๋าเงินไซส์กลางๆ คือพวกที่ถือ 10 ถึง 100 BTC เนี่ยมันลดลงด้วย ซึ่งมันก็อาจจะตีความได้ว่าของที่เทออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่มีคนหน้าใหม่ๆ ไม่มีแรงซื้อใหม่ๆ เข้ามารับของได้ทัน ภาพมันเลยดูเหมือนว่าฝั่งขายเริ่มได้เปรียบแบบชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ ทำไม ทำไมกันล่ะ อะไรที่ทำให้เหล่า veteran ที่เคยเชื่อมั่น ที่เคยถือเหรียญมาเป็น 10 ปี ตัดสินใจเทขายพร้อมๆ กันในตอนนี้ จากการวิเคราะห์นะครับ เราพอจะสรุปเหตุผลหลักๆ ได้ 4 ข้อ ข้อแรกเลยง่ายที่สุดครับ Profit-Taking คือการทำกำไร ก็แน่แหละครับ หลายคนถือมาตั้งแต่ต้นทุนแบบต่ำติดดิน พอราคาขึ้นมาขนาดนี้ การขายเพื่อเอากำไรที่มันเปลี่ยนชีวิตได้เนี่ย ก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลมาก ข้อ 2 คือ De-risking หรือการลดความเสี่ยง เพราะพอร์ตมันโตมากๆ การแบ่งขายออกมาเก็บเป็นเงินสดบ้าง เพื่อปกป้องเงินทุนก็เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาด ข้อ 3 คือความกังวลภาพรวมเศรษฐกิจ หรือ macro concerns ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยที่ยังสูงอยู่ กฎระเบียบใหม่ๆ หรือเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะชะลอตัว ทั้งหมดนี้ทำให้การถือเงินสดมันดูน่าสนใจกว่า และข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญมาก มันอาจจะเป็น warning signal เป็นสัญญาณเตือนภัยครับ เพราะเวลาที่ smart money เขาขยับเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขามักจะเห็นอะไรบางอย่างที่คนทั่วไปยังมองไม่เห็น แล้วแน่นอนครับ พอมีแรงขายมหาศาลขนาดนี้ผลกระทบที่ตามมาก็คือ ตลาดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ดูที่กราฟนี้ได้เลยครับ เห็นภาพชัดเจนมาก จากราคาที่เคยยืนอยู่แถวๆ103,000 ดอลลาร์ตอนต้นเดือนพฤศจิกายน แป๊บเดียวครับ ปลายเดือนร่วงดิ่งลงมาเหลือแค่โซน 88,000 ดอลลาร์ หายไปเยอะเลย และไม่ใช่แค่ราคาที่ร่วงนะครับ เงินทุนจากสถาบันก็ไหลออกด้วย เดือนพฤศจิกายนนี่กลายเป็นเดือนที่แย่ที่สุดของ Spot Bitcoin ETFs ไปเลย มีเงินไหลออกสุทธิไปกว่า 2.8 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าขนาดนักลงทุนสถาบันเอง ความเชื่อมั่นก็ลดลงเหมือนกัน แล้วหวยก็มาออกที่รายย่อยนี่แหละครับ เจ็บหนักเลย ข้อมูลจาก CoinGlass บอกว่าแค่ 24 ชั่วโมงนะ มีนักเทรดโดนล้างพอร์ตไป 200,000 กว่าคน คิดเป็นมูลค่าความเสียหาย 636 ล้านดอลลาร์ เยอะมากครับ ถึงขนาดที่นักวิเคราะห์ทางเทคนิคอย่างโทนี่เซเวริโนออกมาเตือนเลยนะครับว่า การร่วงครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่อันตรายเลยก็ได้ เป็นสัญญาณว่าเราอาจจะกำลังเข้าสู่ตลาดหมีที่ลากยาวไปอีกหลายเดือน มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าตลาดกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆเลยครับ อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงแล้วเราควรจะมองสถานการณ์นี้ต่อไปยังไงดี มุมมองจากนักวิเคราะห์หลายๆ คนเขาก็ให้กรอบราคาไว้นะครับว่า ถ้ายังไม่มีผู้ซื้อรายใหญ่กลุ่มใหม่ๆ เข้ามาในตลาดแบบจริงจัง เราอาจจะได้เห็นราคาบิตคอยน์ลงไปทดสอบแนวรับสำคัญแถวๆ 85,000 ถึง 90,000 ดอลลาร์อีกรอบได้เลย ดังนั้นคำถามที่อยู่ในใจของทุกคนตอนนี้ก็คือ ตกลงแล้วบิตคอยน์จะลงไปอีก หรือว่าจะดีดกลับขึ้นมาได้จากตรงนี้
ตรงนี้ก็น่าสนใจครับ ใครมีมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า Bitcoin จะลงต่อ หรือว่าจะเด้งกลับมา ลองแชร์กันไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากอ่านความเห็นของทุกคนเหมือนกัน
ตอนนี้มันมีทางที่เป็นไปได้อยู่ 2 ทางใหญ่ ๆ ครับ ทางแรกเลยคือ bear case หรือภาพของตลาดหมี ก็คือแรงขายจากมือเก๋ายังออกมาเรื่อยๆ แต่ไม่มีแรงซื้อใหม่ๆเข้ามารับ ตลาดก็จะเข้าสู่ขาลงที่ยาวนานขึ้น ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือ bull case ภาพของตลาดกระทิง นั่นก็คือมีผู้ซื้อกลุ่มใหม่ โดยเฉพาะเม็ดเงินจาก ETF เข้ามาดูดซับแรงขายทั้งหมด แล้วก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการวิ่งขึ้นรอบใหม่ไปเลย
และสุดท้ายคำถามสำคัญที่เราต้องทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันคือจุดสิ้นสุดของตลาดกระทิงรอบนี้แล้วจริง ๆ หรือมันเป็นแค่การปรับฐานครั้งใหญ่ เพื่อที่จะไปต่อกันแน่ ขอบคุณที่ติดตามครับ
Money Skills เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวก Bitcoin คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี